สวัสดีครับ ก็มาพบกับเฮียอีกแล้วครับ อ่าใครสนใจครับติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเฮียบอยบาคาร่ากันเลยครับ เออมาครับวันนี้มาในกาเด็กซี่บาคาร่าเหมือนเดิมครับ อ่าวันนี้เฮียก็มีโปรเด็ดมานำเสนอด้วยครับอ่า หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับใครสนใจอยากได้ตัวตัวนี้ครับแอดมาหาเฮียได้เลยครับเฮียจะแจกให้ฟรีครับอ่าพร้อมโบนัสเงินสดด้วยครับเออ แจกกันลดแจกกระหน่ำกันเลยครับเออมาฮะ จัดไปครับวันนี้เล่นห้องหนึ่งครับ อ่าย้ำนะครับ ใครดูคลิปนี้จบครับอยากได้ตัวตัวนี้ฟรีครับอ่าพร้อมโบนัสพิเศษนะครับแอดมาหาเฮียได้เลยครับแอดบอยห้าห้าตามด้านล่างมาเลยครับเฮียขึ้นไว้ให้ตรงด้านล่างนะครับ อ่ะมานี้ก็ใส่ไปก่อนครับ อ่าไม่ต้องเยอะครับ อ่ะมานี้ก็ขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับ แดงหรือ banker ครับ อย่าเล่นไม่เยอะนะครับอย่าเล่นไม้ร้อยสองร้อยครับอ่าเรามีทุนน้อยเราก็สามารถเล่นไม้สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบก็ได้ครับเออหรือไม้สองร้อยสามร้อยก็ได้ฮะ แล้วแต่เราครับเออใครอยากได้กำไรเยอะก็ใส่เยอะครับใครอยากได้กำไรน้อยก็ใส่น้อยครับเออ อ่ามาได้ครับบวกมาครับ อ่า ย้ำนะครับ ใครอยากได้สูตรตัวนี้นะครับเฮียแจกให้ฟรีเลยครับพร้อมโบนัสพิเศษด้วยครับแอดมาเลยครับเออ ตามด้านล่างครับแอดบอยห้าห้ามาครับช่วงนี้ครับจัดโปรพิเศษกันเลยครับ อ่าใครอยากได้สูตรตัวนี้ไปทำกำไรครับเออไปหาเงินใช้นะครับอ่า อย่ารอช้านะครับแอดมาหาเฮียได้เลยครับอ่ะมาลุ้นกันต่อครับไม้ที่สองครับ สูตรตัวนี้ใช้ได้ทั้ง เอส เอ และก็ เซ็กซี่ นะครับเออใช้ได้สักสองระบบครับเออไม่ยุ่งยากเลยครับ อ่า ของเราครับยังไงครับมาครับไม้ที่สองมาลุ้นกันนะ อ่าไม้ที่สองก็บวกมาอีกแล้วครับ แต่เฮียไม่ขึ้นสูตรไว้ที่ให้ตรงหน้าจอนะครับอ่าสูตรตัวนี้ครับไม่ต้องวิไม่ต้องคำนวณไม่ไม่ต้องสูตรไม่ต้องจำครับเออ สูตรให้อะไรก็ใส่อย่างนั้นครับเล่นตามสูตรครับรับรองว่าบวกแน่นอนนะ เออ อ่า มาจัดกันต่อครับ อ่าสูตรให้ไปที่ banker ครับใส่ไปครับ banker ครับหรือแดงครับ สูตรตัวนี้ครับแม่นยำเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวครับเออ ผิดบ้างครับอ่าก็เล็กน้อยนะครับเออ ใครอยากได้สูตรตัวนี้ไปใช้ครับรีบแอดมาหาเฮียได้เลยครับ อ่ามาดูกันต่อครับมาที่สามของเราครับ อ่าของมันแปดแต้มไปก็ไม่เป็นไรครับ โดนแดะบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเออไม่มีสูตรตัวไหนแม่นถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอ่าแต่สูตรตัวนี้ครับรับรองว่า แม่นจริงครับเออ พูดง่ายๆครับเออ ถูกมากกว่าผิดครับเออ ได้มากกว่าเสียแน่นอนฮะสูตรตัวนี้นะครับเออ อ่า อ่ามาใส่กันต่อครับเออ เราบวกมาสองไม้เสียแค่หนึ่งไม้เองครับอ่ะมาลุ้นไม้ที่ห้ากันครับ อ่าโทษทีครับมาลุ้นไม้ที่สี่กันครับเออ เล่นไม่ต้องเยอะนะครับเล่นวันละห้าห้าไม้หกไม้ครับก็พอครับอ่ะพอเข้ามาแล้วครับเห็นไหมฮะ อ่าเราวิ่งสี่ไม้ครับบวกมาสามไม้ครับเสียแค่หนึ่งไม้เองครับสูตรตัวนี้ครับดีไม่ดีครับดูกันเอาเองครับเออ อย่ารอช้านะครับใครสนใจครับรีบแอดเข้ามาครับแจกให้ฟรีเลยครับเออ อ่าพร้อมโบนัสพิเศษด้วยนะครับ อ่ามาครับมาเจอกันต่อครับ ไม้นี้ก็ใส่ไปที่ player ครับหรือหน้าเบิ้ลครับ เฮียเล่นตามสูตรครับเฮียใช้สูตรตัวนี้เล่นทุกวันครับเล่นตามสูตรวันละหกไม้เจ็ดไม้ครับเออบวกทุกวันครับ อ่าถ้าไม่แม่นจริงเฮียไม่มา บอกไม่มาแจกหรอกครับเออ มาครับไม้ที่ห้าของเราจะเป็นอย่างไรครับอ่าอ่าก็บวกมาอีกแล้วครับเออ เล่นหน้าไม้บวกมาสี่ไม้เลยครับเห็นไหมครับ สูตรตัวนี้ครับ ดูกันเอาเองนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ ใครสนใจครับ รีบแอดเข้ามาครับเฮียแจกให้ฟรีเลยครับสูตรตัวนี้นะครับไปลองใช้ทำกำไรกันครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะฮะ เออ แจกกระหน่ำกันเลยทีเดียวนะอ่ามาครับ มาใส่กันต่อฮะ อ่าไม้ที่หกของเราครับมาดูกันครับเออ เราเล่นห้าไม้ครับบวกสี่ไม้ครับเออเสียหนึ่งไม้ครับก็ได้กำไรแล้วครับเออวันแค่นี้พอครับไม่ต้องเยอะครับเออ ขอเยอะทำไมครับเออ บวกวันละสี่ไม้ห้าไม้ก็พอครับไม่ต้องขอเยอะครับเออ อ่าเห็นไหมครับอ่าไม้นี้ก็เสียไปก็ไม่เป็นไรครับ เอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วครับอ่าเราเล่นมาหกไม้ครับบวกมาสี่ไม้เสียแค่สองไม้เองครับดีไม่ดีดูกันเอาเองครับอ่าอย่าลืมนะครับใครสนใจครับแอดมาหาเฮียได้เลยครับแอดบอยห้าห้ามาครับ วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ